ฌาค ทัลบอต ผู้สื่อข่าวชื่อดังจากฟุตบอลทรานส์เฟอร์ เปิดเผยว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมแผนเสริมความโหดโดยการเล็งคว้าตัวรุกริมเส้น โดยนอกเหนือจากไมเคิล โอลิเซ่ของคริสตัลพาเลซแล้ว ยังมีคายเซนซิโอ ซัมเมอร์วิลล์ ดาวรุ่งชาวเนเธอร์แลนด์จากสโมสรลีดส์ยูไนเต็ด ทีมดังจากศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นเป้าหมายอีกด้วย ทั้งนี้โอลิเซ่มีค่าฉีกสัญญาจากคริสตัลพาเลซสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ และยังต้องแย่งตัวกับคู่แข่งเงินหนาอีกหลายรายทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเชลซีที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกัน ทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูล เตรียมเปลี่ยนเป้าหมายไปลุ้นคว้าตัวดาวเตะดัตช์อย่างซัมเมอร์วิลแทน โดยทัลบอตวิเคราะห์ผ่านทางฟุตบอลทรานส์เฟอร์ว่า เมื่อมองไปถึงช่วงซัมเมอร์แล้ว ความสนใจในตัวซัมเมอร์วิลของลิเวอร์พูลมีมากกว่าโอลิเซ่ เราทราบมาว่าพวกเขากำลังจับตามองซัมเมอร์วิลตัวรุกของลีดส์ แม้ยังไม่ชัดเจนว่าสโมสรจะซื้อตัวทั้งคู่เลยหรือไม่ แต่ทั้งสองคนมีโอกาสสูงที่จะแยกทางกับต้นสังกัดปัจจุบันในตลาดนักเตะที่จะมาถึงนี้ ท่ามกลางฟอร์มอันน่าประทับใจในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่